สวัสดีนะครับพบกับผมนะครับโค้ช X Max Story นะครับอ่าคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเจ้าน้องมะลินะครับเนี่ยก็คือเป็น Honda Click หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ตัวใหม่นะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะไป test การขับขี่นะครับ ให้ เพื่อนๆแล้วก็ท่านผู้ชมนะครับได้รับชมกัน ก็ในส่วนของรีวิวรูปทรงอะไรเนี่ย ผมคงไม่ทำแล้ว เพราะว่าคนอื่นเขาทำไว้เยอะแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปขับขี่นะครับ คือเป็นเรื่องของอ่า balance นะครับ แล้วก็การขับขี่ในเมือง แล้วก็ดูระบบช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างก็คือจะดูนะครับว่าเจ้าโช้คติดรถเนี่ย มันจะมีสมรรถสมรรถภาพยังไงบ้าง แล้วก็ เดี๋ยวจะมีคุยให้ฟังนะครับ เรื่องของเบาะนะครับว่าเพราะเห็นเพื่อนหลายๆคนบอกว่าเบาะมันแข็ง ก็เดี๋ยวเราไม่รอช้านะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยครับผมไปครับ ตอนนี้ผมอยู่บนถนนพระรามที่สามเหมือนเดิมนะครับ เนี่ย ก็เป็นถนนที่ผมมักจะเอามา test พวกช่วงล่างนะครับ เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นระบบโช้คยางอะไรพวกนี้ของรถ จักรยานยนต์นะครับ อย่างเช่นเจ้า X-Max นะครับ ที่ผมเคยใช้อยู่ ก็วันนี้ผมเอาเจ้ามะลินะครับ เนี่ย นี่ก็คือคลิกร้อยหกสิบนะครับ มาขับขี่ให้ นะครับ เพื่อเป็นการทดสอบนะว่าการขับขี่ของเจ้า Honda Click หนึ่งร้อยหกสิบ เนี่ย เอ่อ สำหรับผมแล้วเนี่ยมันจะมีความรู้สึกอย่างไรบ้างดีไม่ดีนะครับ ก็เอามา บอกนะครับท่านผู้ชมให้ รู้กัน ก็ต้องบอกท่านผู้ชมนะครับว่า อันนี้เป็นการขับขี่ครั้งแรกนะครับ หลังจากที่ไปรับรถมานะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเทสนะครับ คือเรื่องของ ประสิทธิภาพของยางนะครับ เนี่ย เดี๋ยวดู ปกตินะครับ ยางเดิมติดรถเนี่ย มันมักจะมีปัญหานะครับกับ ถนนนะครับ โดยเฉพาะเส้นแบ่ง ผมเอาให้ดูเนี่ย อันนี้คือเส้นแบ่งถนนนะครับ รถหลังมาต้องหลบให้เขาก่อน อืม เข้าไปใหม่นะครับ เนี่ย อ่า ต้องบอกว่ายางเดิมติดรถเนี่ย นี่นะครับ เนี่ย นี่คือเส้นแบ่ง ถนนนะครับ เนี่ย ก็ที่ผมสัมผัสได้นะครับหนึ่ง มันมีความดิ้นในตัวนะครับเนี่ย แต่ว่า เมื่อเทียบกับเจ้า X-Max นะครับ ต้องบอกว่า ยางของเจ้าคลิกเนี่ยดีกว่าเยอะเลย
Okay.
นะครับ เพราะของเจ้า X-Max เนี่ยมันดิ้นกว่านี้เยอะ นะครับ บางทีมันเหมือนรถจะพลิกล้มด้วยซ้ำก็ถ้าถือว่าเป็นยางติดรถนะครับ ที่ขับขี่บนเส้นแบ่งถนน ก็อันนี้ผมว่ายังโอเคนะครับ ใช้ได้ ถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วก็ยางที่เขาให้มาเนี่ยเป็นยางขนาดใหญ่นะครับ ใหญ่ทั้งแม็กทั้งยางนะครับ เมื่อเทียบกับเจ้าคลิกร้อยห้าสิบเนี่ย ของคลิกร้อยห้าสิบยางหน้าเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น หน้ากว้างแปดสิบนะครับล้อหลังร้อยหนึ่ง แต่สำหรับเจ้าคลิกร้อยหกสิบเนี่ยล้อหน้าจะเป็น หน้ากว้างนะครับคือ หนึ่งร้อยนะครับ ส่วนล้อหลังเนี่ยเขาจะเป็นหน้ากว้างร้อยยี่สิบ เขาก็จะเพิ่มขนาดไซส์ยางขึ้นมา อืม อ่าเดี๋ยวผมจะ test เรื่องของช่วงล่างนะครับ ก็คือเป็นโช้คติดรถเดิมๆมาเนี่ยแหละ ก็ต้องบอกครับถนนพระรามที่สามเนี่ยเหมาะสำหรับการ test พวกโช้คกับช่วงล่างนะครับเนี่ยเพราะว่า เขาก็จะเป็นประมาณน้องๆ ดาวอังคารนะครับเนี่ย ก็ยังมีตลอดแนวนะครับเนี่ยเนี่ยจะเป็นหินเนี่ยเนี่ยเป็นแผ่นหินแผ่นปูนเนี่ยเอามาปะไว้ อืม อืม นี่ครับผมก็ขับมา อืม เอาให้ดู เอ้ยจ้ะ เนี่ยบริเวณถนนช่องด้านขวานะครับเนี่ย ต้องบอกว่าจะมี เนี่ยที่เขาขุดแล้วก็โปะปะเอาไว้เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยตลอดเส้นนะครับเนี่ย เนี่ยอือ อืม นี่หลุมนี้ลึกหน่อยต้องเบรกเอ้ย โอเคอ่ะเดี๋ยวผมพูดให้ฟังนะครับเนี่ย อืม เอ้ย ก็ต้องบอกว่าโช้คที่เขาให้มานะครับ โช้คหน้าเนี่ยเป็น telescopic นะครับคือโช้คคู่ส่วนโช้คหลังเนี่ยก็คือเป็นโช้คเดี่ยวนะครับ เขาจะมีแค่แกนเดียว จะไม่เหมือนรุ่นอื่นๆนะครับที่เขาอาจจะมีเป็น โช้คคู่นะครับ ก็ต้องบอกว่าความรู้สึกมันจะต่างกัน นะครับ ก็ถ้าถามผมเนี่ยโช้คคู่ดีกว่าแน่นอน นะครับ เพราะว่าเขาจะให้ balance นะครับในการยุบตัวทั้งฝั่งซ้ายและ ฝั่งขวาเนี่ยมันดีกว่า ส่วนนี้เป็นโช้คแกนเดียวนะครับโช้คหลัง ก็บอกการยุบตัวเนี่ยมันจะ มันจะมีความเหวี่ยงหน่อย นะครับ มันไม่นุ่มหนึบอ่ะ มันไม่นุ่มหนึบเหมือนโชคคู่นะครับเนี่ย มันจะพูดง่ายมันเหมือนเอ่ออย่างเช่นเวลาเราตกหลุมเนี่ยครับดู เอ้ย เอ้ยเนินอะไรอย่างเงี้ย ก็ผมจะรู้สึกว่ามันจะ ขาดความหนึบมันจะเวียงเวียงหน่อย นะครับก็จะเป็นในตามสไตล์ของรถที่เป็นโชคเดี่ยวนี่ผมให้ดูนะครับนี่ถนนปะตึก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 โอ้โห ก็ถ้าเป็นหลุมไม่ลึกมาก ก็โอเคครับรับได้ แต่ถ้าหลุมลึกๆนี่ต้องบอกเลย นะครับว่า เจ็บดากแน่นอน อืม ก็สำหรับเรื่องโชคเนี่ย ก็บอกว่าก็ยอมรับได้นะครับในฐานะที่มันเป็นโชคเดี่ยว เขาก็จะมาประมาณนี้แหละ ก็ถ้าบอกว่าถ้าเราไม่ใช้ความเร็ว สูงมากเกินไปเนี่ยมันโอเคนะครับเนี่ย ใช้ได้ เดี๋ยวผมจะทดสอบนะครับเนี่ยอัตราเร่งในการออกตัวนะครับเนี่ย ของเจ้าคลิกร้อยหกสิบไอนะครับนะ อ่ะไปกันนะครับ อ่ะไปครับผม ก็ต้องบอกว่าอัตราเร่งในการออกตัวนะครับช่วงต้นนะครับพอใช้ได้ แต่พอความเร็วนะครับเริ่มแตะที่หกสิบกิโลเมตรเป็นต้นไปเนี่ยต้องบอกว่า เป็นช่วงที่ อ่าความเร็วเขาเนี่ยสามารถเร่งได้ ขึ้นอย่างดีมากๆนะครับเนี่ย จากการขับขี่จริงนะครับ เนี่ย ก็บอกว่าเรียกแล้วก็รีดความเร็วได้ สำหรับรถ ในย่านขนาดซีซีหนึ่งร้อยหกสิบซีซีเนี่ยบอกว่า ไม่เป็นสองรองใครนะครับ สำหรับรถรุ่นนี้ เดี๋ยวผมจะลองทำ top speed ดูนะครับเนี่ย สำหรับสะพานข้างหน้าต้องบอกว่ามีระยะทางพอสมควร นะครับอ่ะเริ่มเลยครับเนี่ย นี่ข้างหน้าผมเป็น พี ซี เอ็กซ์ นะครับเนี่ย อ่ะมาวัดกับเจ้าตัว คลิกร้อยหกสิบครับเนี่ยอ่ะมาแซงครับเนี่ย ต้องบอกท่านผู้ชมนะครับอันนี้ผม นั่งขับขี่แบบตัวตรงนะครับไม่ได้หมอบแต่อย่างใด อ่าผมขอสรุปให้ฟังนะครับในเรื่องของ top top speed นะครับ ในเรื่องของ top top speed เนี่ยมันมีปัจจัยหลายอย่างนะครับ ก็สำหรับผมเนี่ยสำหรับการนั่งขับขี่ตัวตรงนะครับ ก็ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบแปดนะครับ ก็ผม นะครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ แล้วก็หนัก อยู่ที่ประมาณเก้าสิบห้ากิโลนะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับสำหรับใครที่อาจจะมีน้ำหนักตัวเยอะๆนะครับเนี่ย ก็บอกว่าความเร็วที่ขนาดนี้ก็คือเป็นความเร็วที่ เอ่อสำหรับ ผมนะครับเนี่ย ใครที่น้ำหนักตัวเบาเนี่ยก็อาจจะ บิดในรอบแล้วก็ความเร็วที่ได้มากกว่านี้นะครับเนี่ย ในเรื่องของการเลี้ยวเข้าโค้งเนี่ย ยางเดิมติดรถมาที่ให้เป็นยางหน้ากว้างขึ้นมาเนี่ยขนาดยางหลังหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยต้องบอกว่า เวลาเราเลี้ยวเข้าโค้งเนี่ยมันก็จะมั่นใจขึ้นนะครับ แต่ถ้าใครไปลงล้อซิลวดนะครับเป็นสไตล์ล้อจิ้งเหลนเนี่ยสายแว้นสายซิ่งเนี่ยต้องบอกว่านั้นเขาจะเน้นทางตรงนะครับ ก็ในช่วงถ้าเขามาใช้โค้งบ่อยๆเนี่ยต้องบอกว่า อัตราเสี่ยงนะครับในการที่จะแหกโค้งเนี่ยเยอะมาก อืม แล้วก็เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะบอกนะว่า เอ่อบางคนบอกว่าเจ้าคลิกตัวหนึ่งร้อยหกสิบเนี่ย ตัวถังน้ำมันน่ะมันอยู่ใต้เบาะไม่ดีเลย ก็ต้องบอกว่าถ้าเป็นสายพวกไรเดอร์เนี่ย ที่เขาขับส่งอาหารเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ย ต้องบอกว่าเขาก็จะมีปัญหานะครับในการที่จะต้องเอาเบาะ เอาไอ้กล่อง ขนของขนสินค้าเขาเนี่ยเอาออกนะครับแล้วก็เพื่อเปิดเบาะเติม อืม ก็ต้องบอกว่าอันนี้เป็นสเปคของรุ่นที่เขาทำมาเป็นแบบนี้นะครับ แต่เขาก็ในราคา หกหมื่น กว่าบาทนะครับก็ได้รถแบบนี้แต่ใน ขนาด ซีซี หนึ่งร้อยหกสิบ ก็บอกว่าไม่ไม่เป็นด้อยนะครับในแล้วก็ไม่เป็นสองรองใครนะครับในรถในรุ่นนี้นะครับขนาด ซี ซี
ก็เดี๋ยวผมจะมาสรุปนะครับ ให้ฟังนะครับสำหรับเจ้าคลิกร้อยหกสิบนะครับ รุ่นใหม่นะครับนี่ นี่ครับเจ้ามาเรียงผม ก็เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังเป็นข้อๆนะครับ ก็เอาสำหรับเรื่องแรกนะครับเรื่องของดีไซน์เนี่ย สำหรับผมนะครับต้องบอกว่าโดนใจนะครับ แล้วก็ ในเรื่องของการขับขี่ นะครับ ต้องบอกว่าเป็นรถขนาด หนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี นะครับ ที่เหมาะกับการใช้ในเมือง นะครับ เป็นอย่างมาก เพราะว่าด้วยรถที่เป็นรถของหน้าสั้นนะครับ แล้วก็พูดง่ายเขาสามารถหัก เนี่ย ในช่วงเวลาการจราจรนะครับ ติดขัดเนี่ยเขาสามารถซอกแซกได้เป็นอย่างดี นะครับ ก็ต้องบอกว่าเหมาะมาก แล้วก็ถ้าใครจะ ใช้ในการขับขี่ในในการเดินทางไกลนะครับ ก็ต้องบอกว่า ในระยะทางพวก สองสาม สองสามร้อย กิโลเมตรเนี่ย ก็ยังใช้ได้นะครับสำหรับเจ้าคลิกหนึ่งร้อยหกสิบนะครับเนี่ย เพราะว่าเป็นรถขนาดต้องบอกว่าเป็นรถสกูตเตอร์ขนาดกลางนะครับในตอนนี้ นะครับ เพราะก่อนหน้านี้เขาออกมาแล้วคือรุ่น หนึ่งร้อยคลิกนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี แล้วก็เขาก็พัฒนามานะเป็นคลิกหนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี จนปัจจุบันครับเป็นตัวล่าสุดนะครับ คือตัวนี้แหละ ก็คือขนาดหนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี ต้องบอกว่า เจ้าคลิกหนึ่งร้อยหกสิบตัวนี้ อัตราเร่งดีนะครับ โดยเฉพาะเมื่อไหร่ที่คุณบิดนะครับในช่วงความเร็วเนี่ยหกสิบขึ้นไปเนี่ยต้องบอกว่าบิดติดมือมากๆนะครับ ก็สามารถในใช้ความเร็วนะครับ ในการเร่งแซงอะไรเนี่ย ต้องบอกว่าสุดยอดนะครับ ในเรื่องของ top speed นะครับ ต้องบอกว่า เจ้า top speed ของเจ้าคลิกหนึ่งร้อยหกสิบนะครับ สำหรับผมนะครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับ แล้วก็น้ำหนักเก้าอยู่ที่เก้าสิบห้ากิโลนะครับ ก็ผมบิด หน้าแบบนั่งตัวตรงนะครับ อยู่ได้ที่หนึ่งร้อยสิบแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับ อันนี้คือไม่ได้หมอบนะครับ แต่คนที่เขาไป test เนี่ย นะครับ แล้วเขาได้ประมาณหนึ่งสูงสุดเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบแปดน่ะ คือนั้นเขาหมอบนะครับ ผู้ นอนแบนราบไปกับรถเนี่ย ก็สามารถที่จะทำความเร็วได้นะครับ ขนาดนั้น นะครับ ก็แต่บอกอ่าอันนี้ผมก็เน้นปลอดภัยนะครับ ก็สำหรับเพื่อนที่หรือสมาชิกท่านใดที่จะออกรถรุ่นนี้แล้วจะไปทำโครงทำเครื่องนั้นก็แล้วแต่นะครับ ก็สามารถทำได้ ต่อไปนะครับ ผมจะพูดในเรื่องของตัวโช้คช่วงล่างนะครับ ที่เป็นโช้คเดี่ยวนะครับ ของเจ้าคลิกหนึ่งร้อยหกสิบตัวนี้ต้องบอกว่า โช้คที่เขาให้มาเนี่ยเป็นโช้คเดี่ยวนะครับ ก็เวลาเราตกหลุมหรือเข้าโค้งเนี่ยอาจจะมีเหวี่ยงเล็กน้อย นะครับ ก็คงมันจะสู้ โช้คคู่ ไม่ได้นะครับ เพราะว่าโช้คคู่เนี่ยเขาจะให้ balance ทั้งซ้ายและขวาเนี่ยได้ดี แต่ต้องถือว่าฝ่ายเทคนิคนะครับของทาง Honda เนี่ยเขาก็ได้ พัฒนานะครับเนี่ยก็เป็นโช้คโช้คเดี่ยวครับ แต่ว่าก็สามารถใช้งานได้ นะครับ ก็ข้อควรระมัดระวังนะครับ ในการเวลาช่วงตกหลุมเนี่ย นะครับพยายามกะระยะเบรกหน่อย ก็คือเบรกก่อนนะครับ ถึงจะช่วงหลุมช่วงทางขรุขระนะครับ แล้วก็พอถึงทางโดยเฉพาะทางโค้งนะครับ ก็เบาได้เบานะครับ อย่าเร็วมาก เพราะมันอาจจะเหวี่ยงนะครับ เพราะว่ามันเป็นโช้คแค่ข้างเดียว นะครับ แต่ที่เขาให้ทดแทนมาก็คือขนาดของหน้ายางนะครับ ก็คือเขาขยายไซส์จากขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ย ของ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซีเขาจะเป็นหน้า แปดสิบ นะครับ หลัง หนึ่งร้อย แต่เจ้าคลิก หนึ่งร้อยหกสิบ เนี่ย ยางหน้าเขาคือขนาด หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็ยางหลังให้มาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ พูดง่ายมันก็จะช่วยเกาะถนนได้ดีขึ้น แล้วก็โดยเฉพาะที่เราเข้าโค้งนะครับ ก็จะเพิ่มความมั่นใจขึ้นนะครับ ไม่งั้นมันอาจจะแถแถแถได้ แต่นี้ต้องบอกว่ายางเดิมเนี่ย ผมลองเข้าโค้งดูแล้วก็มั่นใจนะครับ แต่อาจจะเป็นยางใหม่ด้วยมั้ง นะครับ แต่ถ้าเราไปเหยียบบริเวณ เส้นแบ่งถนนนะครับ ต้องบอกว่ามีเหวอบ้าง นะครับ อาจจะไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ แต่ถ้าได้ไปเปลี่ยนยางในที่เขาในคุณภาพประสิทธิภาพดีกว่านี้ก็จะเพิ่มความมั่นใจนะครับให้กับในการขับขี่เรามากยิ่งขึ้นนะครับ ท้ายนี้นะครับผมก็ขอพูดสรุปในภาพรวมๆนะครับว่าเจ้าคลิกนะครับหนึ่งร้อยหกสิบเนี่ย นะครับ ในราคาเนี่ย หกหมื่น กว่าบาท เขามีทั้งหมดอยู่หลักๆคือสองรุ่นนะครับคือคือตัว standard นะครับเขาจะอยู่ในราคาที่ หกหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับ อันนี้ราคาเป็นราคาที่เขาเปิดตัวตั้งแต่งานมอเตอร์โชว์นะครับ แล้วก็ ตัวที่สองนะครับก็คือตัวรุ่น เอ บี เอส นะครับ ของที่ผมใช้อยู่เนี่ยจะเป็นรุ่น เอ บี เอส นะครับเขาก็จะมีเฉพาะด้านหน้านะครับ แล้วก็ดิสหน้าหลังก็จะเป็นดิสคู่นะครับ อ่า หมายถึงดิสหน้ามีนะครับ ดิสหลังมี ก็จะเพิ่มประสิทธิภาพในการเบรกได้ค่อนข้างดีนะครับ ก็ถ้าถามว่า หลายๆท่านนะครับ อาจจะอยากรู้แล้วว่า แล้วถ้าออกไปเนี่ย นะครับ ออกเจ้าตัวคลิกหนึ่งร้อยหกสิบเนี่ย มันคุ้มค่าขนาดไหน ก็ต้องบอกว่าในรถของตัวคลิกหนึ่งร้อยหกสิบนะครับ ในราคาเนี้ยผมว่ามันโอเคนะครับ ก็สมน้ำสมเนื้อกับราคาที่เขาตั้งมานะครับ แล้วก็หลายๆคนอาจจะบอกว่า ในราคาเนี้ย นะครับ แต่ว่า ไม่ได้ถังน้ำมันนะครับ คือเวลาลงรถเนี่ยเราต้องเปิดเบาะเอานะครับ ไม่ได้เติมเหมือนรถรุ่นอื่น เพราะว่าถ้าเติมเงี้ยราคามันก็จะสูงไปอีก แต่ว่าอันนี้ก็คือเขาจะก็จะเป็นคุณสมบัติครับของรุ่นเจ้าคลิกเนี่ย นะครับ ก็คือในราคา หกหมื่น ต้นๆเนี่ย คือจะต้องเติมน้ำมัน นะครับ คือต้องเปิดเปิดเบาะก่อน อืม ก็ถ้าถามผมนะครับ ณ เวลานี้คุ้มค่าไหม ถ้าเราจะ เปลี่ยนรถหรือที่จะซื้อรถใหม่ในรถที่เราจะมาใช้คลิกหนึ่งร้อยหกสิบ สำหรับตัวผมเองนะครับบอกว่ามัน อ่าคุ้มค่านะครับ ก็ หลายๆท่านดูคลิปนี้ก็พิจารณาเองนะครับ ก็ใช้ดุลพินิจนะครับว่าในการจะ ซื้อรถขับหรือว่าจะเปลี่ยนรถอะไรก็ตามนะครับ ก็สำหรับผมนะครับคลิปนี้คงฝาก นับไว้แค่นี้ นะครับ ก็อย่าลืมนะฝากติดตาม เอ่อ X Max Story นะครับ ได้ทางสามช่องทางนะครับ คือ Facebook Page นะครับ แล้วก็ช่อง YouTube แล้วก็อีกทางหนึ่งคือ TikTok นะครับ ก็ชื่อเดียวกันนะครับ คือ X Max Story นะครับเนี่ย X Max Story ก็ไปติดตามกันได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับผม